พอ
ว่า
พอใจไหม
ก็พอใจค่ะ แต่รู้สึกว่าอ่าแน่นอนว่า stage มันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ยาวมากสำหรับสาย performance ที่แบบว่าสับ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 ละเอียดแบบเราอะไรเงี้ยมันแบบ
เออ มันน้อยไปใช่ไหมเออ
มันกระจุดรุดเออมันกระจุดรุดโพดก็เลยแบบว่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าทำได้ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออาจจะมี
อ่าอีสานลำเพลิน
ความสับเอออะไรอีสานลำเพลินไม่เกี่ยวอะไรกับอีสานลำเพลินฮะ
อ่า <laughs> เป็นกำลังใจให้กับนาไคด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่วันนี้เป็นไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่ เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบไม่ให้เก้าค่ะอ่า
เลิศ อีกหนึ่งคะแนนเราจะไปเอา final
อีกหนึ่งคะแนนเอาไปแก้ไขในวัน final ลูก
ใช่
อืม
เลิศเลิศแต่ก็ดูว่าเราจะได้เดินหรือเปล่า
เลิศนะคะ <laughs>
ได้ดูว่าเราจะเดินหรือเปล่าเออ
รอลุ้นนะคะทุกคนค่ะ น้องนาไคก็ทำเต็มที่แล้วนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากทุกคนเชียร์แล้วกันวันนี้พี่ฟ้าก็ชมด้วย ว่าวันนี้สวยคมมาก
อืมเห็นไหมจริงวันนี้สวยนะ สวยทั้งสองลุคที่แบบ
ค่ะ
ชุดราตรีแล้วก็ชุดว่ายน้ำเลยวันนี้แต่งหน้าดีมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ดูใกล้ๆคือแบบละเอียดมากวันนี้อ๋อวันนี้แบบแต่งหน้าละเอียดสวัสดีค่ะลูก
ละเอียดไหม <laughs> ละเอียด หลายคนบอกว่าอยากให้ปากแดงอยากให้ปากแดงก็ต้องต้องเข้าใจด้วยว่า
แต่งหน้าละเอียดมาก ใช่
เราแต่งหน้าโทนเนี้ย มันต้องเป็นปากสีนี้ก่อน
อย่างวันเออที่ภูเก็ตแต่แม่รู้สึกว่ามันแบบมันเทาไปมันคล้ำใช่วันนี้สว่างทุกคน
มันคล้ำไปอ่าใช่ อืม
น้องปรับแล้วนะทุกคนบอกอะไรน้องก็ปรับนะคะทุกคนเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่ อ่า
อย่างแม่น้ำสดเห็นนะที่ภูเก็ตอะมันจะแบบว่าเฮ้ยมันมืดๆไปแต่วันนี้น้องปรับให้สว่างแล้วใช่
อ่ามันมันมันคล้ำๆเนาะมันดูหมองๆมันดูเหมือนแบบว่า
หมองหมอง
โดนโดนของอะไรประมาณนี้ <laughs> วันนี้ก็คือแก้ของไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนแก้ของไปแล้วค่ะจึ้งแล้ว
ใช่ทานข้าวหรือยัง